จีจี้รีวิว
จี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีจี้วันนี้มีรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จีจี้เคยกินไหมคะ
พอกิน
เคยกินเหรอคะไหนดูข้าวเหนียวมะม่วงสิอู้ อ้ำอร่อยไหมคะลูก
ไม่อร่อย
อ้าว ไหนกินมะม่วงสิคะ อ้ำ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยเหรอคะ เอาข้าวเหนียวออกก่อน ลองกินมะม่วงดูไหมคะ จิ้มมะม่วงเลยค่ะ หยิบข้าวเหนียวออกก่อน
ไม่ออกแก
แกะไม่ออกคะ
ะออกแล้ว
แกะออกแล้วข้าวเหนียวมะม่วงคะ
โอเค
วางเข้าไป เอาส้อมจิ้มมะม่วงเลย จิ้มลึกๆค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอคะจิ้มลึกๆจิ้มลึกๆ เก่งค่ะ จิ้มอีกจิ้มอีก
มันใหญ่เกินไปอ่ะ
ไม่เป็นไร ยัดลงไปเลย ปักลงไป เก่งมากเลย
มันใหญ่
มันใหญ่เกินไปเหรอคะ หม่าม้าช่วยไหมคะ
ช่วยครับ
ขอซ่อมหม่าม้าได้ค่ะ หม่าม้าหั่นให้นะ จิ้มเลยอะ หม่าม้าให้ของทำไงคะ เลียด้วย มันเป็นไอติมเหรอคะ กินเลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมาก
จบการรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงแค่นี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนค่ะ
กำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย